โอเคนะผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะผมโต๊ดครูนะฮะ วันนี้จะมาสอนการตัดต่อพื้นหลังออกเอาแต่พื้นหน้านะครับผมเนี่ยผมจะเอาแต่ตัวหนังสือพวกนี้นะ แต่ข้างหลังผมจะไม่เอานะครับผมก็ง่ายๆนะครับผม ดู step นิดนึงนะ ครับผมคนดังเมื่อกี้ทักผมมาคนดังนะผมง่ายๆครับใช้โปรแกรมอันนี้นะอะไรวะ ที่มันเป็น อย่างนี้ <laughs> เกี่ยวนับจากข้างบนมา1 2 3 4อันที่4นะครับผม โอเคนะอย่างแรกก็ถ้าคุณถ้าแบบไกลๆก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่ผมถ้าจะใกล้ๆผมก็กด Ctrl บวกนะผมมันจะซูมให้นะ อาจจะลักแหลกก็ขออภัยนะผม ตั้งเป็นลูกศรอันนี้คือตั้งลูกศรนะผม ตั้งเป็นอันเล็กที่สุดเลย โอเค อะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยโอ เคครับผมก็ลากไป โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาตัดเส้นที่หลังนะโหลากครับผมตัดที่หลังขั้นอะไรกันนะ โอเค อันนี้คืออะไรครับผม แดกหน่อยไม่กันหน่อยแล้ว ขยับครับผม ตัดแต่ ตัดไม่สวยผมเพิ่งเด็กใหม่ไม่เก่งมาก โอเคนะ ประมาณนี้นะผมนี่ก็ช่องผมเอง โอเค สุดยอดแล้วก็ตัดข้างในออก เฮ้ยไม่เอาเอานี่สีดำอยู่ดิ ข้างในเว้ยสีขาวไม่เอานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าแรกก็อย่าว่ากันนะไอ้สอง โอเคนะเรื่องไม่เป็นไรหรอก โอเคนะโอเคแล้วผมมันก็ต่อเลยแล้วเอานี้ออกนะ ไปเอานี้เข้าดิออกที่อะไร ไปเอานี้ออกดีถูกแล้ว โอ้แรกอะบอกเลย แล้วได้หรอก ความพยายามที่ไหนความสำเร็จคือนั่นเว้ย ผมขอตัดต่อไปตอนทำเสร็จแล้วมันแหลกเกินไปฮะโอเคครับถ้าทำเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคนะถ้าทำไปแล้วจริงๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเคอาจจะไม่สวยก็ขออภัยนะณที่นี้ด้วย โอเคนะถ้าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ เราพอมาทำเสร็จแล้วนะคุณเนี่ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยห้ามเอาข้างนอกมานะผมแต่มันจะติดมาด้วยคุณจะเอาแต่ที่คุณต้องการคุณจะ copy แต่คุณต้องการนะแล้วคุณต้องกด Ctrl J ปุ๊บ แล้วลบมันเก่าออกนะนี่ก็ได้มาอย่างนี้นะครับผม แล้วคุณจะใส่สีพงพื้นหลังอะไรก็หลังเมืองเลย ผมจะใส่เป็นช่องผมเลยแล้วกันนะฮะโอเค อะไรประมาณนี้นะสุดยอดเดี๋ยวอยู่ ได้ปะวะ ประมาณนี้นะ แล้วทำพื้นหลังให้มันอ่อนๆนะ โอเคนะ แล้วก็ใช้สี ที่ผมชอบคือสีนี้นะ สีฟ้า ชอบ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะคลิปนี้ก็ เอาไปเพียงเท่านี้นะ อันนี้คือแบบทำเฉยๆนะครับผมโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับวันนี้สอนทำแค่นี้แหละบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามแล้วใครได้แชร์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ขึ้นมานะปึ๊กโอเคครับขึ้นช่องนี้อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ครับผม FC ผมเองนะเอ้ยผม FC ของ FC ผมเองพ่อมึงอะโอเคครับผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
Ovuvuẹvuẹvuẹ, ọ̀nẹ́tuẹ̀wẹ̀wẹ̀, ugbemu gbem ọsa, gbem ọsa.